มีเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำโอกาสหลุดมือเป็นประจำนะผม ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นเนี่ย คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะผม เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกกล่าวถึงทักษะและวิธีการต่างยังไงที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถปลดล็อกคีย์แพงเลยว่าเฮ้ยการที่ฉันเห็นโอกาสตรงหน้าตรงนั้นแล้วเนี่ย แล้วฉันเนี่ยส่วนใหญ่ฉันจะทำโอกาสหลุดมือ แต่ถ้าฉันฟังคลิปเนี่ยฉันก็จะได้ทักษะต่างๆ หรือประโยชน์ต่างๆ ที่ฉันจะสามารถคว้าโอกาสตรงนั้นได้นะครับผม อ่ะ ซึ่งผมจะมาบอกแบบหมดเปลือกนะเทคนิคนี้โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เทคนิคแรกนะผมหรือวิธีการแรกนั้นก็คือ การที่คุณใช้คำว่ากล้าได้กล้าเสียก่อนนะผม กล้าได้กล้าเสียคือไง กล้าได้กล้าเสียเนี่ยคือแบบว่าเฮ้ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะผมสถานการณ์แรกนะผมสถานการณ์แรกเนี่ยคือยังไง อ่ะ สมมุติผมเนี่ยอยาก ผมเนี่ยต้องการจีบสาวอ่ะผมเห็นสาวนั้นละเสื้อฟ้าคนนั้นอ่ะเสื้อฟ้าอันนี้ผมสมมตินะมันไม่ได้มีจริงนะผมอ่ะสมมติผมเห็นละเสื้อฟ้าคนเออสาวเสื้อฟ้าคนนั้นเฮ้ยโคตรแจ่มเลยว่ะคนส่วนใหญ่ก็จะคิดแล้วว่าเฮ้ยสาวคนนั้นแจ่มจริงแต่ว่าเออฉันไม่กล้าเข้าไปทักว่ะฉันฉันไม่กล้าเข้าไปจีบเลยฉันกลัวเธอคนนั้นปฏิเสธหรือจะกลัวแบบว่ามองว่าฉันเป็นคนไม่ดีอะไรคือหลายคนจะชอบไปคิดในมุมนี้ตลอดเลยเว้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่ความจริงแล้วการที่คุณกล้าเข้าไปทักเขาอ่ะอ่ะ คุณไม่ใช่ได้รับโอกาสจากเขานะผมแต่คุณกลับเป็นคนที่หยิบยื่นโอกาสไปให้เขาซะเองนะผมอ่ะคุณคิดถ้าคุณคิดภาพตามผมนะ ผู้หญิงบนโลกใบนี้ทุกคนนะผมไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะผม ทุกคนเนี่ยล้วนต้องการที่จะมีความสวยงามถูกแล้วไหมอ่ะแล้วการที่เขามีความสวยงามคืออะไรเขาต้องการที่จะดึงดูดหรือว่าดึงดูดแบบเหล่าชายชาตรีแบบเขาต้องการเพิ่มเสน่ห์ของตัวเองถูกไหมแล้วมันจะเป็นอะไรที่แล้วมันจะเป็นยังไงที่แบบว่ามันคือเอาง่ายๆอ่ะมันจะไม่มีใครเลยที่แบบไม่อยากโดนทักถูกไหมอ่ะมันจะไม่มีผู้หญิงคนไหนเลยที่ไม่อยากโดนทักนะผมอ่ะสมมติคุณก็เช่นกันที่ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะผมคุณลองเม้นบอกบอกผมมาเลยว่าเอ้ยฉันเนี่ยอยากให้มีผู้ชายมาทักบ้างหรือเปล่าอ่ะผมเชื่อเลยว่า ร้อยทั้งร้อยหรือร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปจะตอบว่าอยากให้มีผู้ชายมาทักนะผมถ้าเป็นคนที่ยังไม่มีแฟนนะอ่ะ แบบเป็นคนที่โสดๆนะผมย้ำว่าโสดๆนะอืม นะครับผม เขาอยากโดนทักเว้ยซึ่ง ซึ่งผู้หญิงอ่ะเขาต้องคือเขาคาดหวังอย่างนั้นอยู่นะผมกับผู้ชายทั้งโลกเลยว่าเฮ้ยผู้หญิงที่โสดนะผมเขาคาดหวังกับกับอย่างนี้กับผู้ชายทั้งโลกเลยว่าเอ้ยฉันอยากมีผู้ชายคนนึงหรือใครก็ได้มาทักฉันอ่ะเอออะไรเงี้ยแต่ว่ากลับไม่มีใครเลยเพราะว่าเขาเหล่านั้นอ่ะไม่กล้ามาทักเลยเว้ยเออแต่ถ้าคุณกล้าไปทักแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปคิดในมุมร้ายเลยว่า คือคุณคุณไม่ต้องไปคิดในมุมร้ายเลยว่าเขาจะปฏิเสธเราหรือเปล่าเพราะว่ามันมีโอกาสสูงอยู่แล้วที่เขาจะตอบรับเรานะผมถึงเขาจะปฏิเสธเราก็ไม่เป็นไรนี่เพราะว่าเราใช้กฎของการกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะได้แล้วกล้าที่จะหน้าแตกนะผมกล้าที่จะอายกล้าที่จะหน้าแตกฝูงชนเลยว่าเอ้ยเฮียนี่แม่งโดนสาวปฏิเสธว่ะแต่ถ้าคุณทำงี้ไปเรื่อยๆไปในสถานที่ต่างๆหรือหาโอกาสต่างๆสักวันหนึ่งคุณจะได้แน่นอนนะผม คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหี้ยอะไรก็ตามนะผมไม่ใช่เฉพาะเรื่องการจีบสาวนะผมแต่เป็นเรื่องแบบหลายเรื่องคุณจะใช้ได้หมดเลย พอคุณเห็นโอกาสตรงนั้นแล้วคุณใช้กฎของการกล้าได้กล้าเสียคุณเห็นแล้วว่าเอ้ยฉันกล้าได้แล้วฉันก็กล้าเสียว่ะกูกูพร้อมลุยทุกอย่างไอ้เหี้ยกูพร้อมคว้าโอกาสนั้นมาทุกเมื่อเลยคือคุณกล้าที่จะได้ แล้วก็กล้าที่จะเสียโอกาสนั้นไปด้วยนะผมอ่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณจะได้แน่นอน ไม่สักทางใดก็ทางหนึ่งนะผมคุณจะได้แน่นอน คือคุณเข้าใจไหมที่ผมอธิบายอยู่นะผมอ่ะง่ายๆอย่างนี้ถ้าเทียบอีกคนหนึ่งคนเนี้ยมีอ่าสมมุติเทียบกับสองคนนะผมอ่ามีคนชื่อ A แล้วก็ชื่อ B คนแรกเนี่ยไอ A เนี่ยไอ A คนเนี้ยเป็นคนที่มี mindset แบบว่าคิดว่าเอ้ยฉันไม่ไม่ไม่มีความกล้าได้กล้าเสียฉันฉันไม่อยากกล้าได้แล้วก็ไม่อยากกล้าเสียอ่าคือฉันฉันคือเขาจะคิดว่าฉันเนี่ยจะไม่อยากกล้าเสียฉันไม่อยากหน้าแตกอ่าฉันเวลาฉันเห็นแต่ฉันอยากได้สาวนะฉันอยากมีสาวแต่ว่าฉันไม่อยากหน้าแตกฉันไม่อยากแบบว่าโดนเขาปฏิเสธอ่าเขามี mindset แบบนี้แต่เทียบอีกคนนึงเนี่ยไอ B เนี่ยอยากมีสาวเหมือนกันนะผมแต่ว่าไอ B คนเนี่ยเป็นคนที่เอ่อมีสาวก็คือแบบว่ามีความคิดว่าเอ้ยฉันเนี่ยต้องกล้าได้กล้าเสียเว้ยฉันเนี่ยอยากมีสาวจริงๆฉันต้องกล้าได้กล้าเสียฉันเห็นสาวคนนั้นเนี่ยฉันก็ไปทักเลยฉันไม่กลัวว่าเขาจะปฏิเสธฉันหรือเปล่าเพราะว่าฉันใช้กฎกล้าได้กล้าเสียอ่าเห็นปะเขากล้าได้กล้าเสียถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับไอ B เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีสาวเต็มๆมารุมมันเยอะกว่าไอ A อย่างล้านเปอร์เซ็นต์การันตีนะผมเยอะกว่าแน่นอนเพราะเขาใช้กฎกล้าได้กล้าเสียนั่นเองนะผมอ่ามันเป็นอย่างนี้เลยนะผมโอเคซึ่งการที่คุณใช้แบบนี้ใช้กฎอย่างเงี้ยมันทำให้คุณเนี่ยเป็นการหยิบยื่นโอกาสให้อีกฝ่ายด้วยคุณเข้าใจใช่ไหมอ่าโอเคนะผมต่อไปนะผมกฎที่สองนะครับผมกฎที่สองนั่นก็คือเตรียมรับมือกับโอกาสให้ดีนะผมคือเตรียมรับมือกับโอกาสหรือสถานการณ์ต่างๆที่มันจะเข้ามาในแต่ละวันนะผมอ่ะคือหลายคนเนี่ยก็ก็จะชอบคิดว่าโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายหรอกแต่ความจริงคุณคิดผิดนะผมคุณคาดคิดไว้ผิดมากโอกาสเนี่ยมันมีทุกวันนะผมจริงๆมันมีทุกวันแต่มันจะมีสักกี่คนกันเชียวที่พร้อมรับโอกาสนั้นจริงๆนะผมอ่ะมันจะมีสักกี่คนมันมันมีน้อยมากนะผมคนที่พร้อมรับโอกาสนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎที่สองผมอยากจะฝากไว้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยควรจะเตรียมการพร้อมหรือเตรียมพร้อมกับการรับโอกาสต่างๆนั้นไว้นะผมอ่ะเตรียมพร้อมก็ยังไงเช่นฝึก skill ต่างๆพัฒนาตัวเองอ่ะถ้าเอ่อคือผมบอกลึกเจาะจงไม่ได้ผมเพราะว่าโอกาสเนี่ยมันมีหลายด้านนะผมมันมีหลายอย่างหลายโอกาสนะผมอ่ายกตัวอย่างง่ายๆถ้าคุณเป็น creator content นะผมสมมติคุณเจาะจงไปในเรื่องการทำวิดีโอการทำคอนเทนต์เนี่ยโอกาสคืออะไรโอกาสของมันเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบว่ามีคนดังมาขอตัดต่องานหรือตัดต่อคลิปให้เขานะผมคือขอให้ให้คุณเนี่ยช่วยตัดต่อคลิปให้เขาอ่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาเขาคงไม่คิดว่าจะมีคนมาขอให้เขาตัดต่ออ่ะเขาก็ไม่ได้ฝึก skill การตัดต่อนี้ไว้นะผมแต่คุณเนี่ยที่ฟังคลิปผมเนี่ยคุณฟังเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็นำความรู้ที่ผมให้ไปไปใช้ว่าเอ้ยพี่คนนี้บอกว่าไอ้น้องคนนี้บอกมาว่าเอ้ย เอ่อเราต้องเตรียมพร้อมรับมือสำหรับโอกาสเนี่ยฉันก็เอาที่น้องพูดมาเนี่ยก็ไปใช้เลยว่าเอ้ยเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือในโอกาสถ้าสมมุติเป็น content creator ใช่ไหมครับอ่ะคุณฝึกตัดต่อคลิปอ่ะคุณก็ไปฝึก skill ครับฝึกทักษะการตัดต่อคลิปให้เยอะๆเลยอ่ะเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าเอ้ยมันอาจจะมีคนมาจ้างเราตัดต่อคลิปหรือทำคลิปก็ได้เนี่ยอะไรประมาณนี้นะผมเวลามีคนมาจ้างเราเนี่ยคุณจะได้แบบว่ามีความสามารถหรือมี skill อะไรที่พร้อมรับมือกับโอกาสนั้นนะผมและพร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นเลยนะผมอ่ะแล้วใช้ร่วมกับกฎแรกที่ผมบอกไปนะผมก็คือกฎของการกล้าได้กล้าเสียนะผมคือกล้ารับงานกล้ารับเงินกล้ารับเงินที่เขาให้มาผมแล้วก็กล้าที่จะหน้าแตกด้วยว่าเฮ้ยคุณทำงานห่วยว่ะฉันขอหักเงินอะไรประมาณนี้นะผมคือกล้าทั้งสองอย่างนะผมอันนี้คือผมแค่ยกตัวอย่างหนึ่งสายงานเท่านั้นนะผมคือยังมีอีกมากมายแบบมากจริงๆผมพูดไม่ได้นะผมคือมันเยอะจริงๆมันเยอะมากผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องจีบสาวเรื่องการทำงานเรื่องอะไรกันแต่แล้วแต่นะผมแต่ผมขอแค่นำเรื่องนี้มาเป็นตัวอย่างเฉยๆผมเรื่องสองเรื่องที่ผมยกไปคืออ่ะคือสองเรื่องนี้มันเห็นภาพได้ชัดสุดแล้วนะก็คือเรื่องหนึ่งก็คือการจีบสาวเรื่องสองคือแบบการตัดต่อคลิปหรือการทำคลิปวิดีโอ creator ประมาณนี้นะผมอ่ะอันนี้ก็คือเป็นแค่คอนคอนอ่าเป็นแค่สองอย่างที่ผมยกตัวอย่างมานะครับผมโอเค ซึ่งนี่แหละก็เป็นสองวิธีผมให้แค่สองวิธีนะผมไม่ใช่ให้แค่สองวิธีสิคือมันมีแค่สองวิธีนะผมจริงๆที่จะทำให้คุณเนี่ยพร้อมรับมือกับโอกาสหรือพร้อมคว้าโอกาสนั้นมานะผมโดยที่ไม่ปล่อยมันทิ้งเสียเปล่านะผมอ่ะคุณมีโอกาสแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะทำมันหรือควรจะคว้ามันผมอย่างแรกเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มจากอะไรผมให้ให้คุณเนี่ยเริ่มจากกฎแรกเลยผมกฎแรกเนี่ยเป็นมันมันเกี่ยวกับทางใจนะผมทางใจคือไงทางใจคือแบบว่าเราเรามีความกล้าถูกไหมเราฝึกเราฝึกจิตใจเราให้กล้าก่อนนะผมว่าเอ้ยเราเนี่ยต้องกล้าที่จะได้รับผลนั้นนะแล้วก็กล้าที่จะเสียผลนั้นเช่นกันอ่าประมาณนี้นะผมกล้าได้กล้าเสียนะผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสหลายๆอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมไม่มีอะไรมากโอเคบายจ้าแล้วเจอกัน